ม่อนเดินให้ดีลูกเดินให้ดีนะครับ เออเดินให้ดีเดินให้ดี ครับ ไม่กลัวไม่กลัวลูกไม่กลัวเออเดินได้เดินได้ดูพี่โชดิดูพี่โชก็เดินนี่
ผ่านมอน ผ่านมอน
เห็นไหม
คนเป็นมอนเยอะ
โช โช
เมลมอนเป็นมอนแล้วเนี่ยวันนี้
ม่อนเดินไปหามามีไปเออถ่ายกับมามีไป
อามูตั้งกล้องให้เขาดิ
โช แม่พ่อแม่ถ่ายหน่อยเดี๋ยวถ่ายกับสามคนเนาะ
โอเค
โชว์
โทรมาถ่ายรูป
แม่มาถ่ายตรงนี้ดิแม่
ใกล้เลยเดียวเลย อาชูนิ้วไหมอะไรไหม
เอากดเลยเออ
กดได้หลายภาพมันเลย
ไอมอนโอ้โห
ม่อนเข้าฟินเขาแล้วไปแดดร้อน
เอา
จะได้ไหมเนี่ย
มอนเอาภาพนิ่งมันก็ได้
ได้อยู่นะ
ทำอะไร
ให้น้องให้ตังค์น้อง
โอ้ยโชว์มาถ่ายรูปกับพี่สาวเร็ว
ชี้ปอบ อุ้ย
เร็วเร็วเร็ว ถ่ายทางนู้นสิ
อุ้ย
ทางแม่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายแม่น้ำ
ม่อนม่อนระวังโดนหมาม่อน
เฮ้ยชี้ปอบ
ม่อนอย่าไปยุ่งกับหมานอนหลับนะ
บอกพ่อมึงไง
อุ้ยชี้ปอบ
ผีปอบ
อุ้ย อุ้ย
มาเร็วเร็วมาเร็ว
อ้า
มันว่าเขาเป็นปอบ หน้าเหมือนปอบในหนัง
โอ้ยหาลาก
มันว่าเขาเป็นปอบ <laughs> ไอ้โจโอ้ยกูตลกว่ะไอ้โจ ว่าเขาเป็นผีปอบ
อุ้ยมาเถอะ
ดูดิ
เออเออเออ
คณะมอญมาแล้ว คณะมอญ
คือจะปะ
มอญทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออเดิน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 ตามยายไปเดิน ไปไม่โดนไม่หล่นลูก เอ้ยไม่หล่นไม่หล่น ครับ
ถ่ายยาวเขาก็ตัดอยู่ดีแกต้องตัดออกมั่งถ่ายยาวมาตัด
อะไร
ถ่ายใหม่
ไปหายายเออ
โอ้ยเจ็บขาว่ะ
แม่มีแบงค์20ป่ะ
ไป
แบงค์20ก็นี่เนี่ย ให้ใครครับ
ให้น้องถ่ายรูปกับเขาเลย
โอ้ยเจ็บขาถอดรองเท้าก่อนไปใส่ที่นู้น
ใส่รองเท้าอะไรมาน่ะ
รองเท้ามีอยู่คู่เดียวเนี่ย
สวยดาบะ
คู่นั้นมันขาดแล้วไม่ได้ซื้อ
อุ้ยสวยดาบะ
ปอบ
ถ่ายตรงนี้ก็ได้จ้ะน้อง
อุ้ยสวยดาบะ
ถ่ายริมน้ำ
ก็สวยดาบะ
ดูพี่โชเมลยังไม่กลัวเลย
ถ่ายคณะหมู่หรือถ่ายพวกมึง
ฮีปอบก็สายดาอู
ถ่ายเองโชว์ไป
เออเดี๋ยวจะถ่ายด้วยไม่ใช่
แม่จะถ่ายไหมล่ะ
ถ่ายอยู่แต่
อ่ะเดินไปโชว์
ไปถ่ายโชว์ก่อนคนแรก
แต่แค่ตรงกลางก็พอแล้ว
เออ
อุ้ยสวยดาบะ
มาเร็วๆโชว์
อุ้ยสวยดาบะ
โชว์หันมา
เอาถ่ายที่เขากำลังใส่หัวอยู่เดี๋ยวเขาหล่นก่อน
โชว์
อุ้ยสวย
ให้เท่าไหร่เค้ก
20 อะไร
ฮีปอบ
เอาโชว์นี่ไปพี่เขา
โชว์ ยืนถ่ายกับพี่เขาเร็วๆ
อุ้ยสวยดาบะ
ไปยืนกับพี่เขาก่อน
อุ้ยสวยดาบะ
บ้านหลังนี้ไม่ขาย ไม่ขายไม่ให้เช่า
เอา
บอก
คนถามเขาอยู่
จะโอ้
แม่มาทางนี้ก็ได้แม่มาทางนี้ก็ได้หนูถ่ายให้
อุ้ยสวยดาบะ
ยืนหันทางแม่น้ำไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ม่อนมันกลัว
หันทางแม่น้ำไหม
ใช่
ไม่ ไม่ก็แต่อุ้ยสวยดาบะ
เออเออเออ
น้องบอกไปน้ำ